วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยออกไปเดินเล่นข้างนอก แล้วก็เป็นวันเลือกตั้งของเปรูด้วยนะครับ บรรยากาศความจริงควรจะคึกคักกว่านี้ แต่ว่าเงียบมากนะครับ ก็ค่อยๆเดินไปนะฮะ แล้วก็ดูว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ ที่คนเปรูชอบใช้นะฮะ อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น Honda นะครับ รุ่นนี้ไม่มีในไทยเป็น Honda Pilot คือไทยเราก็คงใช้ ซี อาร์ วี นะครับ แต่ที่นี่จะชอบรถที่ใหญ่ๆนะครับ พวก เอส ยู วี เอส ยู วี สูงๆนะครับ เราก็จะเห็นรถพวกนี้นะครับ เยอะมาก นี่ก็เป็น Captiva นะครับ Captiva ก็มีที่เมืองไทยนะครับ ถัดไปก็เป็น Mazda สอง นะครับ Mazda สอง ก็ไทยเราก็ใช้กันเยอะนะครับ ถัดไปก็เช่นกัน คันนี้เป็นของบุคคลในคณะทูตนะครับ ป้ายสีแดงเห็นเลยนะฮะ เป็น Honda Pilot เช่นกันนะครับ เดินแค่ ห้าสิบ เมตรเจอ Pilot ไปสองคันแล้วนะครับ ดูนะฮะ ก็ค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาเจอทำเนียบท่านทูตโปแลนด์นะครับ อยู่ที่หัวมุม เราก็เดินผ่านไปนะครับ ดูร่มรื่นดีนะครับ ร่มรื่นใช้ได้เลย ทำเนียบท่านทูตโปแลนด์นะฮะ เคยเจอกันครับ อ่า ก็มาเจอ Land Cruiser โฟร์รันเนอร์ นะครับ ตัวนี้ก็นิยมมากนะฮะ Mercedes ก็เป็นที่นิยมในเปรูเช่นกันนะครับ ดู โฟร์รันเนอร์ นะครับ วันนี้พาชมรถ อ่า นี่บ้านหลังนี้ผมชอบมาก คือไม่ ไม่ใช้ลูกกรง คือเป็นไม้แทนนะฮะ ดูคลาสสิกมาก อ่า ดูนะครับ อพาร์ตเมนต์นี่ใหม่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ดีไซน์สวย สวยนะครับ สวยมาก ก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เช่นกัน มีรถวิ่งอยู่เล็กน้อยประปรายนะครับ ไม่ถึงกับเยอะนะครับ อ่า มาถึงที่นี่แล้วนะฮะ เห็นลิบๆเนี่ยเป็นนิสสัน อัลเมร่านะครับ แต่ที่นี่เรียกว่าเวอร์ซ่านะครับ แท็กซี่ที่นี่ถ้าเป็นแท็กซี่ที่ใหม่นะครับ ก็จะใช้นิสสันอัลเมร่าหรือเป็นตัวที่เมืองไทย เอ่อ เป็นโตโยต้าอาทิฟนะครับ เป็น เป็นส่วนหนึ่งของ Yaris เช่นกัน นี่ก็เป็น เป็นโรงแรมที่นี่นะครับ ก็เดินผ่านอยู่บ่อยประจำทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมีนกแก้วร้องอยู่ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นตัว เพราะว่าเขาเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว ก็เลยต้อง พยายามมองหาหน่อยอ่าแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะมี Fortuner วิ่งผ่านไปนะฮะ Fortuner ก็มีคนใช้เยอะนะครับ ก็ค่อยๆเดินไป เราก็จะเห็นถนนนี้เป็นถนนที่มีต้นปาล์ม สูงอยู่ทีเดียวนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะฮะ เดินค่อยๆเดินไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับมองไปดู ฮะ เดินไปข้างหน้าลิบๆขวามือก็จะเป็นคลินิกนะฮะมองดูต้นปาล์มนิดนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆเดินไปนะครับเดินไปวันนี้ก็คนน้อย เดินไปเรื่อยๆอ่า มาเจอซอยนี้นะครับก็เห็นรถจอดอยู่เข้าใจว่าก็คงเป็นเป็นญาติพี่น้องมาเยี่ยมนะฮะตามบ้านเพราะว่าส่วนใหญ่เจ้าของบ้านก็จะจอดรถข้างในนะครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับคือให้ดูที่เป็น รั้วเหล็กนะครับ เป็นยังไงบ้าง วิธีการเข้าออกของรถนะครับคือเขาเปิดโล่งแล้วก็สามารถเข้าออกได้ หลายหลายจุดนะครับ นี่ก็เป็น ทำเป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะดูเหมือนเป็นทาวน์เฮาส์แต่เป็นอพาร์ตเมนต์สามชั้น มีบันไดแยก อ่าแล้วก็จะเดินมาเรื่อยๆมาเจอ สถานทูตของ มาเลเซียเพื่อนบ้านของไทยเองนะครับวันก่อนผมก็เพิ่งไป ประชุมที่สถานทูต มาเลเซียนะครับเพิ่งย้ายเข้ามานะครับ เพิ่งย้ายเข้ามาดู น่า น่าดูทีเดียวนะครับ ดูดีเลยนะฮะ อ่าก็เดินไปเรื่อยๆทีนี้เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็เห็นลิบๆนู่นก็เป็นบ้านของคนมีฐานะ ใหญ่โต นะฮะ มีรถราจอดอยู่ เดินผ่านก็มี Mercedes บ้างนะครับตรงนี้ มี Mercedes แล้วก็ Mercedes สี เนี่ยดำๆเนี่ยนะครับรุ่นนี้เคยใช้อยู่เหมือนกัน นะครับอืมเคยใช้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็เนี่ยฮะเป็นบ้านที่ เรียกว่าเป็นบ้านของคนมีฐานะนะครับที่นี่ ใหญ่นะฮะอ่าแล้วก็เดินทะลุมาทางนี้ ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา ถนนก็ถือว่าร่มรื่น ร่มรื่นทีเดียวฮะ วันหนึ่งก็เดินประมาณอย่างน้อยก็สามสิบนาทีนะครับ เดินนี่ก็ ดูอพาร์ตเมนต์ให้ดูอพาร์ตเมนต์ของที่นี่นะครับ ดีไซน์ของเขา ดูบ้านชั้นเดียวบ้างนะครับ ติดถนนแล้วก็เดินไป ดูว่า มีอะไรไหมอ๋อมีรถเต่าด้วยนะครับ เดินผ่านมา ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน รถน้อยรถน้อยวันนี้นะฮะคนออกจากบ้านน้อย เดี๋ยวคงจะรู้ว่า มีคนออกเสียงเลือกตั้งกี่คนนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ อืมค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อืม เดินมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็ อืมเป็นบ้านที่ผมเคยไปดูครับ อ่าแล้วทีนี้กำลังจะเดินมาที่ สถานทูตซาอุดิอาระเบียนะครับ อยู่ขวามือฮะ สถานทูตซาอุ รั้วเหล็กเช่นกันแล้วก็มองเห็นรถ นะครับมองเห็นรถ ก็เดินทะลุมาอ่าก็เจอ Honda ซี อาร์ วี หนึ่งคัน นะครับ ซ้ายมือเป็นสถานทูต จีนขวามือที่เห็นเนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์ อ่าเป็นโคโรนาโตโยต้านะครับคันนี้ อ่าก็ค่อยๆเดินมาแล้วอ่า ค่อยๆเดินมาฮะ ใกล้บ้านแล้วล่ะฮะ เดินมาก็จะต้องมารอ ไฟสัญญาณไฟก่อน ลิบๆที่เห็นนู่นก็จะเป็นบ้านที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็เป็นรั้วเหล็ก แล้วก็เขาก็จะมีรถ Mercedes อยู่ข้างในบ้าน สองคัน เป็นบ้านที่เดินผ่านบ่อยมาก ค่อยๆรอสัญญาณนะตอนนี้ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีรถนะครับ ไม่ค่อยมีรถ มันก็เป็นสภาพของเปรูตอนนี้แหละ ก็เนี่ยค่อยๆเดินมานะฮะ เดิน สัญญาณให้เดินได้ มาดู ดูบ้านหลังนี้นะครับซ้ายมือมี Mercedes สีดำ ทำบ้านได้สวยนะครับ เดินผ่านมาอีก ก็มีอีกคัน มีคัน Mercedes เช่นกัน ครับนี่ก็จอดด้านนอก ค่อยๆเดินไปอ่า มีรถ มี Mercedes อ่าด้านขวามือเป็น Mitsubishi นะครับ Mitsubishi อ่า เดินตรงมา ก็เป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับ Honda ซี อาร์ วี แล้วก็ซ้ายมือเป็น Toyota RAV ราฟ โฟร์ นี่เป็นบ้านใกล้ๆกันเลยฮะ อืมใช่แล้วทีนี้ก็มองไปด้านตรงข้ามนะครับ อ่าเขาก็จอดรถแบบนั้นนะฮะ